สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดแปด ของเรา อีกหนึ่งวัน หลังจากบ่ได้ลงคลิปมาหลายมือละ ห้าเจ็ดแปด วันนี้ก็ครบวันที่ ยี่สิบเอ็ด ของเซิร์ฟ ห้าเจ็ดแปด ยี่สิบเอ็ด มือแล้ว มาดูทีมกัน นี่คือทีมพลังของค่อยนะ พลัง แปดแสนหนึ่งหมื่น มันก็อัพเพิ่มได้อยู่นิดหน่อย คือจังสีนี่ อัพดาวนี่ อัพดาวม่วงสิ อัพขึ้นมาได้ก็บ่อัพ แต่เพราะว่า อัพไปก็อนาคตมันก็บ่ได้ใส่จังซี่นะ ตอนนี้ก็บ่เป็นหยัง พลังบ่ขึ้น บ่ขึ้นก็ช่างมัน บ่ได้ซีเรียสละ ตอนนี้คือเฮ็ดทีมไว้ละให้อนาคตข้างหน้า ทีมที่จะใช้ในอนาคตข้างหน้าเนาะ เอากลับไป ทีมใส่นี่ ข้อยอาจสิปั้นโกเค็ตสึก็ได้อนาคต ถ้ากัดเดี๋ยวก็ถ้าคืนขา ถ้าการคืนขาก่อน ค่อยสิปั้น เนี่ยขึ้นมาสิกับอันละสองสามร้อยก็เพิ่มมา แปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน อีกสองสามหมื่นก็จะขึ้นสองดาวได้ แต่ว่ามันสิไปติดอยู่ที่หาเศษม่วงบ่มี มาซื้อของ นี่เราก็ซื้อมาหาสิบสองเทื่อ แล้วก็ปองม่วงซื้อสองเทื่อ <coughs> ตัวดำเหลืออีกสิบห้าใบ ก็จะเป็นหนึ่งสองแปด หนึ่งสามศูนย์ก็สิ ก็สิพอดีแล้วไอ้โบลอดรีเทิร์นพูดถึงน่ะ อีกหกสิบใบเห็นปะ เฮ้ยบ่แม่นอีกหกสิบเว้ย บ่ทันนี่หว่าไอ้นี่ แสดงว่าบ่ทันไอ้กะนี่ก็ไอ้ ของดองอ่ะ มันมัน มันสิบ่ทันไอ้ก็ ซุยริวรีเทิร์นเนาะ มามื้อนี้ก็อัพพิกเกอร์นี่ก็ ชั้นที่นี่ชั้นที่เก้านี่ก็ สี่ดาวห้าตัว ห้าดาวถึงสี่สี่ตัวถึงห้าดาวสี่ดาว สี่ดาวห้าตัวเออ ห้าตัวสี่ดาวนี่ก็อัพ คันอัพนี่ก็ อัพ อัพแค่นเป็นเปอร์เซ็นต์นี่มันค่อยพลังอีกตัวหนึ่งก็ขึ้นมาอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ อีกสามดาวสี่ตัวนี่ตัวนี้ก็ดี พลังขึ้นหลาย ก็บ่เป็นหยังก็เรื่อยๆช่วงนี้บ่เอ้ยบ่ได้เร่งคือแตะกี้ละ เน้นดองเน้น เฮ็ดตัวไว้ถ้าในอนาคตจั่งซี้นะ จั่งซี้ก็ขึ้นมาอีกสามดาว ขึ้นอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่อันนี้ก็ว่าตานี้บ่พอ ขาดอีกเท่าไหร่นะ ขาดอีก เจ็ด สามสิบห้าพอดีสิบสอง มานี่ก็ ทุกอย่างกระดองไว้ท่านั่น ทุกอย่างกระดองไว้ท่าไอ้ โบลอดเนาะ พวกตาพวกตาหยัง ดองไว้ตาโบลอดมาเฮามาสุ่มกันบัดนี้ สุ่มกัน ตัวแดง เราอยากได้แต่ซอมบี้แมนนี่ล่ะ ซอมบี้แมน ไป สุ่มไปเลยสิบครั้ง จุบ จุบ ชาร์จหมัด ตูม ออกว่าสีทอง ชุบ มิดจัดบัดนี้โอ้ยม่วง ม่วง อ้อยเลย ตายละ เดี๋ยวเราค่อยสิมา <coughs> ไอดีนี่ก็สิทาโบลอดรีเทิร์น ตัวแรกเลยล่ะ โบลอดแล้วก็ น่าสิเป็นแล้วก็ตัวดาเมจบัดนี้ฟังฮีโร่ น่าสิเป็นบอมบ่วะบอมบอมก็ทันอยู่เด้ คิดว่ารีเทิร์นนะบอมรีเทิร์นสิ แต่ว่าสิเอาตัวที่มันผ่านด่านดีๆนี่นะ อันนี้โค้ดใหม่ โอ พี เอ็ม สอง สอง สี่มาเนาะ สอง สี่ ตัวแต่มันต้องใส่ตัวใหญ่เบิด เอ็ม อี อาร์ ชุบเข้าไป มีจัดใส่ไปแล้ว โค้ดใหม่ เดี๋ยวนี้นะ อันดับพลังเราก็ขึ้นมาหน่อยนึง ขึ้นมาได้ตัวกัน <coughs> เราก็สิมาหา ตบตีชาวบ้านแล้วนี่ เสร็จปูเดี๋ยว บ่เคยนี่กัน ตบมาเบิดแล้วฮันนี่กิวนี่โอนะ <laughs> ตบมาสิเบิดกิวแล้วมาตบแต่ซุ่มท็อปกิวนั่นล่ะ พวกตัวบักนั่นล่ะตบเขาบ่ได้เขาสิตบคืนโอ้ยเกียววินทะเล ทะเลลึก ทะเลลึกเซิร์ฟหาหาข่อย เน่าเน่าขนาด ยืนบ่ได้ ต้องใส่ของนั่นวะ ไอเฟรม เดี๋ยว นี่ละ ไอเฟรมมาจัดทีมกันจะเข้า จัดทีมก่อนนะ ตบไอเฟรมตบอันนี้ ชูเข้าไปแล้วก็เอานี่ นี่โมเมงบูทมาอีกแล้วก็ของ ดวงเนตร ดวงเนตรเอาเป็นของความเร็ว เน้นสตันออกก่อน แล้วก็ สิได้อันนี้ ใส่ละ พีความเร็ว นี่ละตัวนี้ละ อ่า ชูไออัพดาวให้ อัพดาวไออัพเบลให้ มา แล้วก็คารู ของของกะของอันนี้ให้กาโลกันเอ้โจมตี damage ขี้นี่ตัวที่มันมีดาวนี่ ชุบโอเค มาก็สิเป็นประมาณนี้แหละทีมตบตีชาวบ้านข่อย แต่ว่าบ่ได้มีเนี่ยเนาะของฝากมุกเมงข่อย ของทองป้องกันเปอร์เซ็นต์พุ่นแล้ว <laughs> ของดี ของดี มาไอเฟรม นี่แหละ ไปวันนี้ มา เกมเปิดฉากมา โอ้โหเคยเปิดก่อนอีก ไปกด auto เลย กด auto ไปหนึ่งทีไป ชุบโอ้ยสับหนาเท่าเดียวกองเลย ติดปยทกับหมอง โซนิกฝังสีเงาชูเข้าไป ชูสับหน้าไปอีก มาแล้วโซนิกสับพื้น ชูเข้าไป ชูมา อสรพิษจูโจม ชู โอ้ยหกแสนสาม <coughs> เบาขนาด ตะกี้ตีเป็นล้านเนาะตอนใส่ของ damage มาแล้ววันนี้ชู ตูม หิวเรือขึ้นมาอีก สะท้อนเท่าเดียวตายสองของข่อย มากาโร่ปล่อยหมัดชู ตบบ้องหูไป มาบาดนี้ได้ละโชตีธรรมดามา หิวโอ้ยคอซอมบี้แมนอะ ชูเข้าไป มาแล้วบัดนี้โชสับหน้า โชสับคืนมาอีก ไปมาบัดนี้ โซนิกตีธรรมดาไปรอบนี้ ไป อสรพิษจู่โจมฟุบ ชู ไปชูเจ็ดแสนสามได้อยู่ตุ้ม ระเบิดจากซอมบี้แมน ไป สะบันแขนอีกสะบันแขนตุ้มเอาไป มาซับหน้าไปอีก มากาโร่ปล่อยหมัด ชุชุชุ ตูมสามแสนสามอู้แหงขนาดของเขาไหม ตีมาแสนกว่าซับหน้าไปสามหมื่น ไปกาโร่ปล่อยหมัดสี่โต ตบบองหูไปสองแสนสี่เอาตูมซับหน้าไปอีก ไปละโซนิก ฝังสีเงาใส่กาโร่ ติดไม่ย่อท้อนะ ดวงนี่ค่อยเอาดับอันนี้ อสรพิษจู่โจมสามตัว ชุบชิวสามแสนสองเอาเลือดตัวเดียวสตันพร้อม สะบันแขนมาซอมบี้แมนสะบันแขนตูมยิงไปเก้าหมื่น กาโลสับหน้าไปอีก โลสับไปอีก สับไปอีกโอ้โหสับอย่างเดียวกาโลค่อย ไปโซนิกฝังสีเงา ชูเข้าไป ตูมมา ดวงนี้ค่อยชุ ฟิว หกหมื่นห้าโอ้เขาเจ้าใส่เลือดเอาวะ ไออัศวินจักรกลนี่คิดว่าใส่เลือดครับว่านี่ ไปสับหน้าไปชู ตูมระเบิดมา โซนิกปิดฉากวะนี่ เอายังอีกไม่ได้หอเทิร์นโซนิก โซนิกปิดฉากโซนิกฝังสีเงา ชู เออเรียบร้อยโอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กับวันที่ยี่สิบเอ็ด ไปแล้วครับ